สวัสดีครับชาววอนหาเรื่อง Channel นะวันนี้ช่องวอนหาเรื่องก็มีประเด็นให้หาเรื่องอีกแล้วนะครับ เป็นประเด็นคล้ายๆเดิมนะเกี่ยวข้องกับเรื่องพญานาคอีกแล้วนะเป็นข่าวที่เห็นเมื่อเช้าเมื่อเช้าดูทีวีเห็นข่าวมาเกี่ยวข้องกับ การ ถกเถียงโต้ตอบกันในเรื่องของภาพถ่ายภาพหนึ่งที่ ดาราสาวท่านหนึ่งที่ศรัทธาในพญานาคอย่างแรงกล้าเนี่ย ได้ถ่ายไว้แล้วก็ เคลมว่าเนี่ยคือภาพพญานาคที่เป็นโผล่มาให้เห็นในภาพเป็นปาฏิหาริย์ ศักดิ์สิทธิ์มาก ตื่นเต้นนะครับ อะไรก็ว่าไปแต่ก็มี บางท่านที่มาให้ความเห็นว่าเฮ้ยมันเห็นเป็นอย่างอื่นไม่ใช่พญานาค ก็เท่านี้แหละที่มีเรื่องดราม่ามีประเด็นถกเถียงกันโต้ตอบกันไปกันมาเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในข่าวเมื่อเช้านี้ นะก็คือภาพนี้ครับอ่ะลองดูก่อนเลย ภาพที่ วงไว้เนี่ยเอาตรงที่วงไว้ก็ได้เขาอุตส่าห์วงไว้ให้ดูแล้วเนี่ยก็ดูในในวงกลมนะครับ อ่ะมาดูกัน ใครเห็นเป็นอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ มาช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดูว่าใครเห็นเป็นอะไรนะเราจะมองต่างมุมกันนะ คนที่ศรัทธาในอะไรก็จะเห็นเป็นอันนั้นใช่ไหมก็คือบวกจินตนาการของตัวเองไปโยงไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งศรัทธานะครับ แต่คนทั่วไปที่เขาไม่ได้สนใจหรือฝักใฝ่เรื่องพญานาคเนี่ย อายกยกตัวอย่างอย่างอย่างส่วนตัวอันเนี้ย อันนี้พูดตรงๆเลยนะ อย่าหาว่าลบหลู่หรืออะไรนะพูดตรงๆเลย เห็นเป็นหมูกับหมา ได้แค่นี้จริงๆนะไม่ใช่พญานาคนะเห็นเป็นแค่หมูกับหมา ดูดิมีจมูกมีปากมีหูนิดนึงมีตาหน่อยนึง ก็มองได้แค่นั้นแล้วถามว่าคุณมองแบบเนี้ยมันผิดไหม ลบหลู่ไหมมาถามมันลบหลู่ไหม มองเป็นแบบเนี้ย เห็นแบบเนี้ย อ่าไม่ใช่พญานาคในความเห็นส่วนตัวคือไม่ใช่พญานาคเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้มันคือต้นไม้ธรรมดา ไม่มีไม่มีความตื่นเต้นขนลุกอะไรทั้งสิ้น อ่าแล้วนี้อีกภาพหนึ่งนะ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพนี้เป็นภาพก้อนเมฆนะดูก้อนเมฆนะอย่าดูอย่างอื่นนะดูก้อนเมฆนะ พอเห็นอะไรแบบนี้เอาอีกแล้วก็จะโยงไปหาพญานาคแสดงปาฏิหาริย์ปรากฏตัวให้เห็นอีกแล้ว พญานาคเป็นตัวแบบไหนอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะเพราะว่า ถ้าใครเคยเห็นมีหลักฐานอะไรที่พอเอามาคุยกันได้เนี่ยลองเอามาให้ดูหน่อยว่าพญานาคมีอยู่จริงตัวเป็นแบบนี้ถ้าใครมีอะไรที่มันพอฟังมีหลักฐานเนี่ยขอดูหน่อยอยากเห็นเหมือนกันนะส่วนตัวคืออยากให้มีเหมือนกันแต่ตอนนี้ถ้าเกิดจะให้ เชื่อเรื่องพญานาคเนี่ย ก็ ต้องใช้คำว่าเชื่อไม่ลงอ่ะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานนะเอากลับมาดูภาพนี้นะภาพนี้ที่ก้อนเมฆเห็นเป็นอะไรครับทุกคนเห็นเป็นอะไรฮะช่วยกันดูนะ ถ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องพญานาคก็มองเป็นพญานาคอยู่แล้วแต่ คนที่เขามองเป็นอย่างอื่นอย่างอื่นน่ะมันผิดด้วยเหรอมันทำไมต้องใช้คำว่าเอ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอาอีกแล้วนี่ก็เป็นประโยคคลาสสิกที่มาอีกแล้วนะผมมองเป็นรูปหมีรูปเนี้ย เนี่ยรูปก้อนเมฆรูปเนี้ยมองผมมองเป็นรูปหมี ก้อนเมฆมันก่อตัวเป็นอะไรก็จะไปตื่นเต้นอะไรครับคือคือส่วนตัวไม่ตื่นเต้นกับรูปนี้เลยนะคือถ้าเห็นปุ๊บเนี่ย ไม่มีครับไอ้มาจุดธูปไหว้ก้อนเมฆแบบนี้ไม่มีนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นก้อนเมฆก่อตัวกันตามกระแสลมตามปกติไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะไม่มีขนลุกอะไรทั้งสิ้นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วคง ไม่ได้ไปถึงขั้นไป ขอพรอะไรขนาดนั้นมันเป็นแค่ก้อนเมฆนะอีกภาพหนึ่งก็ได้นะอันนี้ อันนี้เหมือนหน่อย ที่บอกที่บอกว่าเหมือนก็คือมันมันเหมือนกับ รูปปั้นพญานาคในตามวัดต่างๆที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะโค้งๆแหลมๆขึ้นแบบนี้ นะอันนี้เหมือนเหมือนหน่อย แต่บอกบอกแค่ว่าเหมือนรูปปั้นนะไม่ได้บอกว่าเหมือนเหมือนพญานาคนะเพราะส่วนตัวไม่เคยเห็นพญานาคนะเลยบอกว่าเหมือนไม่ได้ นะ แล้วทีนี้ ตื่นเต้นไหมก็ไม่ก็เฉยๆถ้าส่วนตัวเดินไป เงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นแบบนี้ก็จะเฉยๆไม่ได้สนไม่ได้สนใจอะไร ไม่ตื่นเต้นไม่ได้ขอพรอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามัน มองเป็นแค่เรื่องธรรมชาติ เมฆก่อตัวเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วคนจะมองเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน เมฆก่อตัวในมุมนี้เป็นรูปแบบนี้ ถัดไปสัก สองสาม กิโลหรือ มองจากเครื่องบินลงมามันก็เป็นรูปร่างอื่นแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เมฆก่อตัวมาไม่ตื่นเต้น ไม่ขนลุกอะไรทั้งสิ้นขนลุกมีแค่ตอนเดียวคือปวดขี้นะขนลุกเนี่ยถ้าแบบนี้ไม่มีอะไรนะ นั้นอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างของ รูปที่เป็นประเด็นใน ในข่าวในช่วงนี้นะครับแต่อันที่มันเป็นประเด็นยิ่งกว่าก็คือ มันมีการโยงไปหาเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภเกิดขึ้น ซึ่ง ดาราสาวท่านนี้ก็นำเสนอในส่วนนี้ด้วยนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคลาภ เรื่องของการซื้อลอตเตอรี่ถูกหลายใบถูกอะไรก็ว่าไปจากการ ศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค เจ้าตัวอาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่างอาจจะไปพบประสบบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับจินตนาการตรงกับเรื่องเล่าตรงกับวรรณคดีพญานาคอะไรก็ว่าไปแล้วมันคิดว่าเอ้ยมันตรงมันมันเชื่อได้พิสูจน์ได้แล้วว่ามันมันเชื่อได้แน่นอนอันนี้ไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าถ้าในมุมมองส่วนตัวคือมองว่า ถ้าคนเราเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่างเดียวเนี่ย มันยังสรุปไม่ได้มันสรุปง่ายเกินไปว่าเป็นเพราะสิ่งนี้สิ่งนี้แค่เห็นอย่างเดียว มันต้องพิสูจน์มันต้องทดลองได้วัดผลได้สิ่งที่ต้องทำก็คือ เอ่อ นำเสนอเลขที่ซื้อไอ้หวยลอตเตอรี่ที่ซื้อ ก่อน ก่อนผลรางวัลจะออก อ่าก่อนผลรางวัลจะออก แล้วมาวัดกันว่าอัตราการถูกอัตราการถูกรางวัลน่ะ มันเยอะแค่ไหน อันนี้ถึงชี้วัดได้แต่เท่าที่เห็นคืออะไร พอผลรางวัลออกมาแล้วแล้วก็ออกมาบอกว่าเลขนี้เลขนี้เลขนี้อันนี้ใครๆก็ทำได้ยังไงก็ถูกนะแล้วมาบอกว่าถูกหลายใบอะไรเป็น เก้าสิบใบอะไรเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ประเด็นเลย คือมันสำคัญว่าคุณซื้อกี่เลข บางคนบอกว่าถูกทุกงวดซื้อประมาณสิบกว่าเลข มันก็ต้องโดนสักงวดหนึ่งโดนสักเลขหนึ่งถูกไหม ก็ไม่ก็ก็ในทางคณิตศาสตร์ถือว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วมันไม่ได้แปลกส่วนท่านไหนที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็เหมือนเดิมครับสามารถมาระบายมาแลกเปลี่ยนพูดคุยคอมเมนต์ จะด่าก็ได้นะ มาที่คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าเรื่องนี้มันพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะทัวร์ลงนะฮะ โอเคครับอชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike ครับอยากคุยคอมเมนต์อยากติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณครับไปแล้ว